เวทีราชดำเนินด้วยครับศึกพลังหนุ่ม 26 พฤษภาคม ซ้ายมือยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมิป้องกันแชมเปี้ยนรุ่นแบนตัมเวทกับน้ำเต้าทองสอสิริกุล ยอดขุนพลสวมกางเกงสีแดงมีเข็มขัดแชมเปี้ยนคาดขึ้นเวทีด้วยครับ นี่เจ้าของฉายาพรานศอกร้อยเข็มนะครับนักมวยไทยที่ใช้ศอกดีที่สุดในยุคปัจจุบันนี้ครับ ยอดมวยจากสุวรรณภูมิ101น้ำเต้าทองนั้นมวยพิมายโคราชครับ น้ำเต้าทองนั้นมวยจังหวะฝีมือนี่คุณทัศน์สอนครับผู้จัดการของยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมิ ยกที่1และ2รวมกันกางเกงสีแดงเป็นแชมเปี้ยนนะครับ กางเกงน้ำเงินผู้ท้าชิง แชมเปี้ยนหรือเจ้าของฉายาพรานศอกร้อยเข็มนี่กางเกงสีแดงนี่อาวุธใช้ได้ดีทุกอย่างเลยครับ โดยเฉพาะศอกนั้นร้ายกาจมากนี่เทวันขวัญพนาครับลูกพี่ของกางเกงน้ำเงิน ยอดขุนพลยังเดินหามันเดินครับ1 2 3 4หมัดแล้วก็หมุนออกมาครับน้ำเต้าทอง ขึ้นมาผู้ชมให้น้ำเต้าทองได้เปรียบ 2-1 นะครับนี่ท่านปลัดสว่างสว่างวัฒน์นะครับบก.นิตยสารยอดมวยเอกมานั่งเป็นสักขีพยานมวยคู่ชิงแชมป์อยู่ด้วย มวยชิงแชมเปี้ยนเนี่ยจะต้องมีกรรมการสักขีพยานนะครับ ยอดขุนพลยังเดินเหมือนเดิมครับเป็นมวยที่แม่อาวุธนี่หนักหน่วงรุนแรงนะครับเพียงแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือซ้อมไม่ค่อยจัดนะครับซ้อมอยู่ค่ายเดียวกับแซมสันอีสานแต่ว่าแม่ซ้อมคนละอย่างแซมสันนั้นก็มวยบู๊ยอดขุนพลนั้นแหมมวยอย่างว่าครับ จะเรียกว่าบู๊ก็ไม่ใช่บุญก็ไม่เชิงได้สองอย่างแต่ว่าค่อนข้างซ้อมน้อย มาตะเภาเดียวกับจอมโวเชิญยิ้มนั่นแหละครับ ซ้อมน้อยต่อยสนุก โดนถีบซะอีกทีเตะแล้วถีบ นี่เข้ายกที่2แล้วนะครับ กางเกงน้ำเงินผู้ท้าชิงขยับได้เปรียบ จาก 2-1 เป็น 5-2 แล้วเพราะว่า มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างครับว่ายอดขุนพลนั่นแหมซ้อมไม่ค่อยเต็มถัง ปล้ำ เอาละครับยังเดินแต่ว่าสายตาแววตาของยอดขุนพลนั้นร้ายกาจมากนะครับ ตาของแกนั้นดุเหลือเกินครับไม่เคยยิ้มให้ใครยกเว้นกับสาวๆและคนรัก แทงสักทีหนึ่งเอาละครับน้ำทองหมุนออกข้าง ช่วงชกก็ดีด้วยนะครับแทงสักทีหนึ่งโอ้โห สูง170ก็โอ้โห2 ดอก3 ดอกซอยเข่าเลยครับฟันศอกแล้วครับยอดขุนพล น้ำเต้าทองสูง170ยอดขุนพล165ครับเตี้ยกว่า5 เซน แหมอัปคัดไม่ถึงอีกวางแข้งโอ้โหถีบซะอีกนะ เข่าไม่ถึงครับจะฟันศอกแล้วครับ รำศอกเข้าไปแล้วครับยังกับพม่ารำขวานแล้วตอนนี้ นี่คือคู่มวยดุเดือดประจำเดือนพฤษภาคม 2536 ของเวทีราชดำเนินครับดูว่าดุเดือดแบบไหนครับชมกันต่อครับจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ น่าแล้วครับแทง2 ดอกโดนโยกสักทีหนึ่งผลักหนีออกไปถีบอีกทีหนึ่ง ดูครับยอดขุนพลโดนอาวุธเนี่ยแกเฉยๆนะครับ เป็นมวยไม่ใช่จะบึกบึนอะไรนะครับแต่ว่าดื้ออาวุธมากครับไม่เคยกลัวคนนะครับดูครับเอาละครับมีอัปเปอร์คัตมีฟันศอก ไม่ถึงครับ วางแข้งอีกแล้วฟันศอกฟันศอกไม่ถึงหมดยกพอดี เข้าไม่ถึงนะครับ พักหลังนี่ยอดขุนพลนี่ได้ที่2บ่อยครับขึ้นมาวันนี้แหมขนาดเป็นผู้ป้องกันแชมป์นะครับขึ้นมายังราคาเป็นรองตั้ง 2-1 มาถึงตอนนี้ 5-2 แล้วครับนี่ดูพยายามจะเข้าคว้าฟันด้วยคว้าด้วยแต่ว่า น้ำเต้าทองดันออกไปแล้วแทงดันแล้วแทงดูครับโอ้โห2 ดอก3 ดอก ไม่เข้าใกล้ครับไม่ยอมให้เข้าใกล้เพราะว่าเจอกลัวศอกแล้วครับ
ตั้งใจดีๆนะเฮ้ย ยกนี้เดินติดๆแบบปลายยกเมื่อกี้เลยนะแต่มีแทงซ้าย
คุณฐานิสรบอกยอดขุนพลซึ่งชื่อเล่นว่าขุนครับขุนยกนี้ตั้งใจดีๆแล้วเดินติดๆไปเลยนะเหมือนปลายยกเมื่อกี้เนี่ยดีแล้ว ฝั่งคุณพงษ์พันธ์ผู้ทองเมื่อสักครู่ก็มาสอนน้ำเต้าทองครับ ยกที่3ครับ น้ำเต้าทองกางเกงน้ำเงินได้เปรียบ 5-2 2-1 ครับ ประมาณนั้นครับ 2-1 5-2 วางแข้ง น้ำเต้าทองนี่ประเภทจังหวะฝีมือยอดขุนพลก็ต้องตีหน้ายักษ์เข้าไปเรื่อยครับเตี้ยกว่า5 เซนแต่ว่าเดินเหลือเกินครับต้องเดินให้เร็วกว่านี้ เดินเอาครับยกบังยังไม่ได้ครับ เอาละครับโดนเตะกินเปล่าสักทีหนึ่ง ถีบเอาไว้ ถีบเอาไว้ถีบอีกทีหนึ่งแหมถีบเบิ้ลเลยครับหมุนครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งจะคว้า เอาละครับโดนเข่าอีกแล้วศอกยังใช้ไม่ได้เข่าก็ตีไม่ได้ดูครับเขา บังเอาไว้ดูครับอัดหน้าขาไว้แทงไม่เข้า วางแข้งไม่เข้าโดนแข้งเอาละครับ เดินครับตีหน้ายักษ์ขู่แล้วยอดขุนพล แม่น้ำเต้าทองเอาแล้วครับโดนศอกแล้วเอาประคัดฮุกทีหนึ่งวางแข้งอีกทีหนึ่ง จับขาไว้ทำยังไงทำไม่ได้ครับ พยายามจะตะกายครับตะกายเอาครับโดนแทงอีกแทง จะคว้าจะตะกายครับเน็บ แทง โอ้โหลูกนี้แทงหน้าขาแรงมากดูยอดขุนพลครับค่อยบ่อย่านครับโดนปัดเอาครับกรรมการต้องเตือนแล้ว อ้าวกรรมการไม่เห็นว่าปัดครับ บางทีก็กรรมการถูกบังครับยืนในมุมอับมองไม่เห็นเหมือนกันเอาครับคุณธนิสรบอกคุณยอดขุนพลให้เดินเร็วๆโดนนะครับเอาเข่าแปะหน้าขาไว้หักโอ้โหล้มสิกระเนระนาดแล้วครับ แชมเปี้ยนเข็มขัดจะหลุดหรือเปล่า ท่านชมติดตามต่อไปนะครับมวยคู่นี้นี่ถือว่า สุดยอดของมวยมันคู่หนึ่งทีเดียวครับได้รับการโหวตหรือว่าลงคะแนนเสียงนะครับให้เป็น คู่มวยดุเดือดประจำเดือนพฤษภาคมของเวทีราชดำเนิน ยอดขุนพลจะคว้ายังคว้าไม่ได้ครับดูครับโดนอีกแล้วครับ เอาละครับจะคว้าฟันศอกก็ยังไม่ถึง โกงแทงแล้ว ดูครับยอดขุนพลนี่ประเภทที่ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับเอาละครับฟันศอกทีหนึ่งแล้ว ฟันศอกอีกทีหนึ่งโดนแทงโอ้โหฟันศอกไม่โดนก็ยังเสียวครับดูครับฉวัดเฉวียนเหลือเกิน ฟันให้เสียวไส้เล่นก่อนคนที่กลัวศอกนี่เห็นศอกผ่านหน้าไปผ่านหน้ามานี่มันหมดแรงได้เหมือนกัน แหมพยายามดันหน้าไม่ให้เข้าใกล้ครับไม่ให้อยู่ในรัศมีศอกวางแข้งอีกทีหนึ่งดันเอาไว้ครับหมุนออกไป น้ำเต้าทองนี่แหมมวยเชิงรับอยู่แล้วครับ ฟันศอกโดนเข่าเฉยๆ เข็นเข้าไปแทงหน้าขา เอาละครับเอาเข่าอัดหน้าขาไว้ ดูครับยอดขุนพลเดินทื่อเลยนะครับเดินทื่อเตะมาก็ให้เตะไป ไม่เป็นไรเอาแล้วครับฟันศอกแล้วครับ เอาละครับพยายามโต้ศอกเหมือนกันฟันศอกไม่โดนก็ยังเสียว ได้คะแนนเสียวไส้แล้วครับ แทงเข่าแหมต่อยไม่ถึง ทุ่มเทเหลือเกินครับยอดขุนพลวันนี้จงอางหวงไข่ว่าอย่างนั้นครับยอดขุนพลหวงเข็มขัดกันเท่ากับจงอางหวงไข่แทงอีกทีหนึ่ง เหนื่อยแล้วครับ น้ำเต้าทองท่าทางเหนื่อยเหมือนกัน ดูครับเอาเข่าแปะหน้าขาไม่ให้ตีครับ ตีลำบากหักลูกนี้ครับกลิ้งไปเลยครับ แทงอีกทีไม่โดนฟันศอกนี่แหมโดนโหนกแก้ม ป้องกันแชมป์ครับหวงเข็มขัดหน่อยเพราะว่าป้องกันแชมป์นี่ค่าตัวจะสูงกว่าชก นอกรอบธรรมดานะครับ ฟันศอกฉวัดเฉวียนเหลือเกินครับ วางแข้ง น้ำเต้าทองพยายามวางแข้งอีกทีหนึ่ง ยอดขุนพลก็เดินขู่ไปเลยครับแทงเข่าเบิ้ล ฟันศอกเอาแล้วครับออกทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับฟันศอกโต้เหมือนกันแต่ไม่โดน ยอดขุนพลฟันศอกขู่ครับ
มึงจะมาแล้วนะมึงจะเป็นแชมป์ต่อหรือไม่เป็นแชมป์มึงอยู่กับยกนี้นะ
แม่คุณฐานิสอนครับปลุกใจครับว่าคุณจะเป็นแชมป์หรือไม่เป็นแชมป์อยู่ที่ยกนี้แต่เขาไม่ใช่พูดคุณนะครับพูดสมัยพ่อขุนรามหน่อยครับภาษา เอาครับคุณพงษ์พันธ์บอกหมุนมั่งสิบอกทางน้ำเต้าทอง บอกให้หมุนให้บิด หมดยกที่3ครับน้ำเต้าทองได้เปรียบ 2152 ครับ ยกที่4ครับ ผู้จัดการของยอดขุนพลกางเกงสีแดงได้บอกแล้วนะครับว่าเธอจะเป็นแชมป์ต่อไปหรือไม่อยู่ที่ยกนี้แต่ว่าคำว่าเธอนั้นพูดแบบพ่อขุนรามหน่อยหนึ่งครับ ดูว่าเธอจะทำยังไงครับเธอนั้นหมายถึงยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมิครับพาลันศอกร้อยเข็ม เดินชนครับ เป็นรองอยู่ 2152 เหลืออีก2ยกแล้วครับมา น้ำเต้าทองก็ชกได้เหนียวแน่นเหลือเกินครับหมุนไปหมุนมาอยู่เลยครับบิดไปบิดมา วางแข้งไม่โดน ยอดขุนพลธรรมดา 4-5 มักจะเหี่ยวประจำวันนี้เหี่ยวไหม แทงอีกวางแข้งไม่ถึง นี่คือคู่มวยดุเดือดประจำเดือนพฤษภาคมของเวทีราชดำเนินครับ ยอดขุนพลไขว่คว้า เอ้าครับฟันศอกฟันศอกโต้เหมือนกัน เดิน โดนทีบอีก มาทีบอีกทีหนึ่งขวาแล้วครับ เหน็บเข่า แทงเบาๆยังไม่เข้าเอาครับโยกเข่าสักทีหนึ่ง วางแข้ง แทงเข่าเอาครับเอาครับชักช็อตแล้วครับน้ำเต้าทองช็อตแล้วจุกครับจุกตัวอุ้ยจุกแล้วครับเอาแล้วครับอย่าให้เห็นครับยอดขุนพลเนี่ยแหมลูกฉายของแกนี่ร้ายครับเหลืองถึงดำทีเดียวครับหมดโต๊ะเอาแล้วครับคว้าตั้งเข่าบังเข่าไว้แนบแทงเข่าแทงเข่าสู้เตือนแล้วก็กรรมการ ขัดจับน้องไม่ได้เขตปลอดอาวุธจะจับแทงไม่ได้ ยอดขุนพลเอาแล้วครับ แทงได้ไม่ได้น้ำเต้าทองโอ้ยคืนมาทีหนึ่งเหมือนกันเอากรรมการบอกจะอุ้ย โดนหน้าท้องนะครับลูกเมื่อสักครู่นี้เอาแล้วครับยอดขุนพลวางแข้งซ้าย ชัดหมดแล้วครับน้ำเต้าทองโอ้โหทิ้งศอกทั้งตัวเลยครับเอาน้ำหนักตัวใส่ศอกไปด้วย ถ้าโดนแล้วยุ่งเลยครับ คว้าคอครับคีบคอลงมาแล้ว แม่ถ้าทางจะหมดแรงซะแล้วน้ำเต้าทองโอ้โหโดนแข้งซ้าย ฟันศอกหนักเหมือนกันยอดขุนพลเดิน น้ำเต้าทองฮุกทีหนึ่งแหมฮุกเบาเหลือเกิน แทงแหมกว่าจะโกงตัวแทงได้เนี่ยแรงชักน้อยแล้วครับยอดขุนพลแทงนำทางแทงคืนกลับมาฟันศอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยสามศอก เอาละครับพยายามทัดมาราสู้เหมือนกันฟันศอกอีกแล้วต้องระวังครับยอดขุนพลนี่แกศอกเหลือเกินจริงๆแทง มาเป็นชุดดูครับมาดุด้วยทำตาดุอีกหากฟันศอก แทงเขาก็ไม่กลัวครับดูครับวางแข้งแหมเตะลมครับลูกนี้ไม่ได้แต้ม หมดแรงเหมือนกันยอดขุนพล ขวาโอ้ยไทยอีกแล้วแทงคืนมาสวยงาม ขู่ขี้ครับ แทงสองดอกฟันศอกโต้ แหมแต่ทางน้ำเต้าทองแรงชักน้อยลง แทง วางแข้ง แทงหน้าขา แทงเบาๆก่อนแทงคืนไม่เข้า แยบแยบเอาแล้วครับ แหมน้ำเต้าทองท่าทางอีบัดอีโรยเหลือเกินครับโดนแข้งทีหนึ่ง ฟันศอกโดนแขนไม่ได้เข้า หมดยกพอดี โอ้โหน้ำเต้าทองไม่อยากเดินเข้ามุมครับก้าวขาไม่ออกเลยครับ โอ้โหขึ้นมาต้นยกแล้วน้ำเต้าทองได้เปรียบ 2152 ครับชุดนี้ครับพอจุกเท่านั้นเองครับยอดขุนพลฉายเลยครับ ฉายลูกนี้ครับออกอาการเลยครับ แข้งขาอ่อนไปหมดเลยครับลูกนี้เสียรูปมวยเสียอาการโอ้โหดอกนี้สิครับ ไปเลยครับ ยกเดียวครับยอดขุนพลจากเป็นรอง 5-2 2-1 กลายมาได้เปรียบครับลูกนี้โอ้โหฟันศอก3ทีซ้อนได้เปรียบ 8-1 เลยครับ โอ้โหยกเดียวครับ เดินลุยยกเดียวท่าทาง น้ำเต้าทองจะถอดใจซะแล้ว เอาครับ เจเชนมาเสริมพิเศษให้กับยอดขุนพลครับว่าชนะเขาแล้วนะรู้หรือเปล่าเดินไปเลย เมาแล้วครับคุณพงพันธ์ผู้ทองมาบอกคุณเทวันขันธนาก็มาบอกเหมือนกันครับบอกทางฝั่งของน้ำเต้าทองบอกอีกยกเดียวแข็งใจหน่อย อย่าถอดใจ ยกสุดท้ายครับยอดขุนพลนั้นเป็นรองมาตลอดครับฉายยกเดียวครับเป็นต่อ 8-1 แล้ว หัวใจเป็นรองกันหรือเปล่ายอดขุนพลนั้นแหมหัวใจนั้นเกิน 100% ได้เจเชนมาติวเข้มอีกด้วยแหมเจเชนนี่กิติศักดิ์พักหลังนี่แหมได้ข่าวว่าหมัดหนัก วางแข้งสักทีหนึ่ง เอาละครับ ยอดขุนพลนี่เดินชนเอาละครับน้ำเต้าทองพยายามจะสู้เข่าโดดเข่าแต่แหมท่าทางแข้งขาโดดไม่ค่อยขึ้นนะครับ ยอดขุนพลเฉยๆครับเอ้าหูแทงแหลมกว่าเอาละครับทางนี้แหลมครับน้ำเต้าทอง หัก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 คอไม่ได้ครับหมุนไปหมุนมา ทำการแยกครับเห็นว่าทำอะไรกันไม่ได้ ว่าน้ำเต้าทองจะเป็นแชมป์หรือเปล่าครับ ยอดขุนพลแทงสู้วางแข้ง น้ำเต้าทองก็แหมเตะสุนัขชักจะไม่ร้องแล้วครับเบาเหลือเกินดูครับแข้งขา ดูครับเทวันขวัญพนา เตะหนักกว่าน้ำเต้าทองแล้วตอนนี้เพราะน้ำเต้าทองแรงน้อย แทงพยายามจะขยันครับ เตะสองดอกเอาแล้วครับยอดขุนพลวิ่งเข้าใส่โอ้ยฟันศอก เต็มเต็มเลยครับ หยุดเลยครับน้ำเต้าทองหยุดยอดขุนพลยิ้มเลยเอาเลยครับไม่ต้องเข้าแล้วครับบอกว่าไม่ต้องเข้า น้ำเต้าทองเจอศอกขวาเมื่อสักครู่นี้หยุดเลยครับ ไม่เข้าเลยยอดขุนพลก็พอแล้วรู้ว่า ชนะแน่นอนนะครับ มาขอโทษขอโพยกันครับ คงเสียดายเหมือนกันนะครับทางฝั่งของ น้ำเต้าทองแพ้ครับแพ้เป็นเอกฉันท์ครับ คะแนน 49-48 ทั้ง3ท่านเลยนะครับ ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ มาดูศอกสุดท้ายลูกนี้ครับที่ นี่ครับโอ้โหฟันเต็มเต็มโหนกแก้มครับ เลิกไปเลยครับน้ำเต้าทองเลิกเลยครับไม่เดินไม่ฮึดเลยครับยอดขุนพลยิ้มใหญ่เลยครับ